ครับสวัสดีครับ วันนี้มาช่างเจษพามาดูรถไถดัดแปลงช่างเจษนะครับขอนแก่นนะครับ นี่ครับคันนี้ลูกค้าให้ช่างเจษแปลง สตาร์ทมือนะครับนี่ครับช่างเจษสั่งชุด kit สตาร์ทมือมานะครับ ในตลาดออนไลน์นะครับ ผมเนี่ยครับเขาให้ เฟืองสตาร์ทมานะครับนะครับ แล้วก็เป็นชุดไดสตาร์ทชุดขาไดสตาร์ทชุดสวิตช์กุญแจชุด น่าจะเป็นแผงชาร์จครับ แล้วก็ สายแบตแล้วก็ เครื่องมือถอดโมเล่ตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเขาให้เฟืองตัวนี้มานะครับ เพื่อที่จะใส่โมเล่ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องกลึงกลึงผิวด้านในนี้นะครับ เพื่อสวมเฟืองสตาร์ทตัวนี้ใส่นะครับ นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้แต่แต่จะอยู่ด้านในของโมเล่นี้นะครับ นะครับ ชุดแปลงก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ลูกค้าให้แปลงสตาร์ทมือนะครับ เป็น อาร์ ที ร้อยนะครับคูโบต้า อาร์ ที ร้อย นี่ครับผม แปลงสตาร์ทมือนะครับ นี่ครับ นี่ครับใส่เฟืองสตาร์ท ใส่แบบนี้นะครับ แต่จะใส่ ด้านในของโมเล่นะครับนี่ครับ แล้วก็พวก ไดสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไดสตาร์ทก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ชุดสวิตช์กุญแจก็จะอยู่ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่สายแบตใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็จะสตาร์ทกุญแจได้นะครับ แปลงสตาร์ทเป็นสตาร์ทกุญแจนะครับคันนี้ โอเคครับ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับ รถไถดัดแปลงช่างเจษขอนแก่นครับ ขอบคุณครับ